วันที่ 28 มกราคม 2569 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ถวายพัดรองที่ระลึกบรมราชาภิเษกแด่พระพรหมวชิรโพธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย เนปาล ถวายพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา แด่คณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย เนปาล กอบด้วย 1. พระราชโพวิเทศวัชรสุธี 2. พระราชโพวิเทศวัชรมุนีวิ 3. พระโพธิวิเทศวัชรวิสุทธิ์ 4. พระวิเทศวัชราจารย์ 5. พระโพธิวิเทศวชิโรดม 6. พระโพธิวิเทศวชิรสิริ 7. พระโพธิวิเทศวัชรธาดา 8. พระโพธิวิเทศวัชรสุนทร 9. พระครูนิโครธบุญญากร 10. พระครูศรีพัฒนวีราภรณ์ 11. พระครูปลัดสุวัฒนวิเทศพุทธิคุณณพระอุโบสถวัดไทยกุสินารา เฉลิมราช ตำบลกุสินาคา รัฐอุตตรประเทศ สาธารณรัฐอินเดีย